ตามก่อน
มาไม่ใช่เป็นไม่ใช่ได้นี่ทำมืออ่อนตีนอ่อนใช่ไหม
เป็นดังก็
ไม่ใช่มันดินนี่แต่ว่า
มันวิ่งตากอยู่
เป็นอยู่เลยเป็นอยู่เลย
ดิ้นมั่งกะหาแรง
ต้องพายปอนเลยแหละ เอ้มึงลองนึกถึงสปาปากดตัดให้คนตาปอมวัดไว้มา
ร้อยนะ น้องไม่ร้อนรับกันเวลาเลย
โรยตีละโอ้มอนดับเอ้นวดพอเก่งนวดมันฮอตเองมันอะไร
ได้
โรย เอ้มันเหมือนคนใจอะไรถ้าว่าไม่มีนวดมันไม่มีเสน่ห์
มีหนังเป้ ยังมีอยู่ มีใครเดี๋ยว มี ร้อยปีต้องลงปี แต่ว่าปากร้อย
ร้อยเปตกลงร้อยเปตกลง
นั่นแหละพี่ได้
นั่นแหละพี่ไอ้ได้ของโฉบนี่
น้ำโกงดาบ ทำด้าหมันกูพ่อไหม
กองละ190 บาท
มันนี่ทำแบบ
ทำมือสั้นระเม็ดทำ
มันนี่ทำแล้วไม่ได้พี่มันต้องปัดให้ตายให้เหมือนกัน โอ้น้องไม่ทับลืม ไอ้ทางนี้ตั้ง
ทาได้ตลอดชีวิต
ช่วยกูที ไอ้เดี๋ยวมึงทำได้ตรง ครับ
ที่รักเหรียญเหรอ
ไม่เอาแล้วเรียกป่านี้
มันยังมีเลยที่รักจ้าไม่เป็นไร
แล้วก็
อันกระรองไม่ได้ไปดักพอมันจะไปติดโดกไง
อันนี้วัวเลเหนือวะนะ
เออแลเนื้อ
แต่ละไอ้อันก็เอาเร็วๆคนดี เออแหล่ในด้านนู้นยังมี ได้ว่าอันไหนกล้าตะกี้แต่น้องนิ้วกูไปได้เลย
วีว่าไม่เอา ป่าว่าโบงจ้ะเนาะ
ว่าโบงจะได้รัก ได้จะได้รัก
ได้จ้า จะมีทับตะคุกก็ได้
เสื้อฟ้าละแน่ ไว้ทำเอกลาไว้ นี่ก็มือสั่น
เท่าแก่
เท่าแก่ของเรา
เอ้เดี๋ยว
ไม่มาทีวันนี้ที่รักมัน
เอ้เดี๋ยวอันนึงอันมึงก่อยใส่ไอ้นั่นไปได้
เดี๋ยวนะ อันนี้นะ
อืม
อันนี้นะ อันนี้นะ อันนี้เดี๋ยว
อันนึงตั้งไว้ก่อนเพื่อใคร
อันนี้ว่าน่าจะกับไข่
เออช็อตไก่ เพราะว่าไม่น่าจะไอ้นั้น ที่รักปลาหัวโบ้งสับสองท่อนไหมจ๊ะสับสองนะ
แต่ท้องเรียกเอาต้านไหน
หัวโบ้ง นู่นน้องเอาทัดข้างนั้น
ได้เดี๋ยวเอามาเลย
หัวโบ้ง แล่แหลงตะแหลงกลางแล่แหลงหัวโบ้ง
เดี๋ยวแป๊บเดียวนะ 120 แล้วก็ดี
รอยเดียวเออ รอยยีที่รักรอยยีก็ดี
120 เรียก 120ถ้าไม่ใช่ของตัวเองที่ก็มาฝากไว้เรียกโทษทีนะ120 บาท
กูก็ไม่ได้รู้ว่ารอยยีที่รักตัวตีนะคะรอยยี่คนดี
อ๋อได้ค่ะ
ที่รักเอาใช่ไหมเอา ความผิดพลาดคนเรามันต้องมีมั่งอย่างว่า รอยเซเนี่ย
เดี๋ยวรักลำบากไงก็แบ่งแต่แบ่งให้ตาวกันทีหลังมันต้องนานตะกี้ เดี๋ยวรักแป๊บเดียวนะ ไอ้นี่มันได้เบียร์ว่าใต้ป่าเลย น่ารักนั่นหรอกค่ะบางคน
ไม่ลูกกาก็โดนไหมค่ะคาดอุ่น
อันนี้นะอันนี้นะแล้วก็อันนี้นะ ต้องว่าตาวมา ได้ที่รักได้
เดี๋ยวกองนี้นะ เดี๋ยวร่องกองนี้เดี๋ยวร่องกองนู่นก่อยไอ้นั่นนะก่อยไอ้เขา
อันไหนดีอ่ะ อ๋อได้ แล้วก็